เบิดแล้วครับ ดึกๆ อย่างนี้เราต้องก้อยมะพร้าว ก้อยลูกมะพร้าวครับ
เปิดเลย เปิดเลย
หั่นเลย ก้อยบักพร้าวกินว่าก็ดูมันเป็นจังได ก็ถ่ายลงคลิปคักแน่เถอะ เสียงดูดนะ ดูดนะ ดูดเข้าในคลิปเลยนะ มะพร้าวครับ นี่ โอ้ สุดยอดเลย แข็งปัก เห็นก็ถ่ายในคลิปนะ ลองดูดิ ลองดู อันนี้คือตับสด ตับหย่อน หั่นเลย หั่นไป นี่คลิปนี้ไงนี่ หั่นเลย โอเค เรียบร้อยครับ ก้อยบักพร้าวครับ แบบแซ่บ เฮ้ย เมาแล้ว เมาแล้ว ผักสะระแหน่ จี้ฝอย หอมแดง ใส่เลย น้ำปลานิดหนึ่ง ดีหม่ำเยอะๆ เพื่อความอร่อย ใส่เลย โอเค อันนี้โลหิตพระบิดา แดงๆ ใส่เลย โอเค แดงเถือก แม็กอีซู 1 ช้อน พริกป่น 1 ช้อน ข้าวคั่วสอง คนเลย เรียบร้อยจ้า เทเลย เดี๋ยวเราก็จะได้ก้อยมะพร้าวที่แสนอร่อย ไปกินกันเลยครับ พะยะค่ะ มา ก้อยเด้อครับ ก้อยบักพร้าว เอ้า เหี่ยอีก <laughs> อยากโซ่ ก้อยบักพร้าวงัวกับแกงเส้นใส่ปลาป๋อง ข้าวเหนียวก็เบิด เยอะเลย
อดอยากก็เพื่อความหวัง อดข้าวก็เพื่อความฝัน อดข้าว ทุกวันเพราะความฝัน ยังอยู่ไกล เช้าโหนเย็นโหนไม่หยุดเอาตรงบ้านเช่า ล้วงซองกระเป๋า มีความว่างเปล่า พอฉันทำนาแม่ฉันเป็นชาวนา ฉันลูกชาวนาทำไมต้องมา อดข้าว ฉีกมันให้ขาดภาพฝันอันบาดใจ ไม่ฝันไม่ใฝ่ แล้วหนอเจ้าใบปริญญา ฉีกมันให้ขาดภาพฝันอันบาดใจ ไม่ฝันไม่ใฝ่ คิดอยากจะไปทำนา ฉีกมันให้ขาดภาพฝันอันบาดใจ ไม่มีเรื่องราว นักเรียน จนจน อดอยากก็เพื่อความหวัง อดข้าวก็เพื่อความฝัน อดข้าว ทุกวันเพราะความฝัน ยังอยู่ไกล เช้าโหนเย็นโหนไม่หยุดเอาตรงบ้านเช่า ล้วงซองกระเป๋า มีความว่างเปล่า พ่อฉันทำนา แม่ฉันเป็นชาวนา ฉันลูกชาวนา ทำไมต้องมาอดข้าว ฉีกมันให้ขาด ภาพฝันอันบาดใจ ไม่ฝันไม่ใฝ่แล้วหนอเจ้าใบปริญญา ฉีกมันให้ขาด ภาพฝันอันบาดใจ ไม่ฝันไม่ใฝ่ คิดอยากจะไปทำนา ฉีกมันให้ขาด ภาพฝันอันบาดใจ ไม่มีเรื่องราว นักเรียน